สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเต้นพี่น้องจ้า
ตอนนี้รอรถไฟเนาะรถไฟจะมาถึงแล้วได้เวลา
รถไฟมาแล้ว
สถานีบุรีรัมย์
ผู้โดยสารรอเต็มอยู่
จะมาทางไหนทางนี้ใช่ไหม
อืมก็มาเท่านั้นแหละ ขนาดตามันน่ะนะ ตามันเปิดมาฮูนๆอยู่เลย
โอ้ดูเลย ติดกับไดมอนด์
อืม
จะเดินทางไปสุรินทร์ ขอบคุณบุรีรัมย์นะแล้วก็ขอบคุณของฝาก
มามามา
ทำไมมึงจะขอสามซ่าใช่ไหม ฮะ
ตื่นเต้นเนี่ยพี่น้องไม่ได้นั่งไปโดนเลย
เปลี่ยนบรรยากาศจากนั่งรถไฟที่ลาว มานั่งอยู่บุรีรัมย์
มาแล้วจ้า เอาพี่หอย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว สี่ตู้ ก็ไปสุรินทร์ ขึ้นเลย ไม่แท้ขึ้นไปรอฟังนั่น ตู้หลังนะมีคนนั่งอ่ะ ตู้หน้ากับตู้หลังโน่นว่าง จอดหนึ่งนาที เดินไปตู้หลังโน่น
เอา
จะนั่งตรงไหนแน่นั่งนั่งนี่เออนั่งนี่ก็ได้
ตรงไหนดี โอเคนั่งนี่แหละ
นั่งข้างหลังมันต้องนั่งไปหนาโพด
นั่งหันหลังสิ
แต่มันก็สิแตกต่างกับ นั่งรถ
ปิ้ง
โดยสารทั่วไปเนาะ รถออกใช่ไหม
เฮ้ยกูอยากหันหน้าไปพุ่นเด้ กูอยากหันหน้าไปทางพุ่น บ่มีพี่น้อง
อยากนั่งเองนะจ๊ะ
หืม กูจะนั่งหันหน้า ไปแล้วทุกคน Next station สุรินทร์
อยู่บุรีรัมย์อ่า สองวันนี้เนาะ เนี่ย
เราก็คือถูกอยู่พี่น้อง ตกใจค่ะ รถไฟถูกมากเลย
เก้าบาทนั่นเอง สองคนก็สิบแปดบาทของรถไฟ จะแนวนี้ มันจะไปตามมาตามทาง ใกล้ถึงแล้วใกล้แล้ว ค่อยราบแล้ว
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ออกจากห้วยราบแล้ว
กระสังจ้า
ยังอยู่บุรีรัมย์อยู่บ่
อำเภอกระสังนี่มันอยู่บุรีรัมย์มั้ง หรืออยู่สุรินทร์วะ ขออภัยเด้อพี่น้องถ้าเกิดว่า ให้ข้อมูลผิด
มีแต่บรรยากาศ
สุรินทร์น่ะมันอยู่ฝั่งนั่นเด้อ มันอยู่ฝั่งนั่นสุรินทร์น่ะ พี่น้องเขาเจ้าเลื่อนลงจั่งใดบ่กระจกนี่ฮึ เมื่อกี้น่ะเลื่อนลงมาแล้วมันสิทับหัว
เรื่องมันสิลุดโคตรไปใส่ มันเอาลงข้างล่างเลย
นี่น่ะก็เบิ่งทางข้างหั้นเด้นั่นน่ะ ดึงมาแบบนี้อีหลีนี่ ตัวนี้ก็ดึงมา ตัวนั้นก็ดึงมา แล้วก็ดึงลงมา
อย่ามาลุดปวดลงข้างล่าง
โอ๊ย มันก็สิเป็นบ้าหลุด
อ้าว จะลงไหม
เอาใหม่เฮ้ย
ไม่หลุดใช่ไหม มันมันมันบ่ได้ปะนี่นะ มันบ่ได้ตาย
นี่แล้วได้แล้วอันนี้นั่น
มันดึงบ่ลง
เออโอ๊ย
หรือว่าเขาดันออกแล้วจะยุ่งลงบ่ อ่า
จัก
โอ้ยเดี๋ยวเขาสิด่ามาเดี๋ยวบัดดอกเขาเมืองอีกว่า
น้ำมันดราม่ามาแล้วนะ แต่บ้านนอกเข้าเมือง
ขอโทษนะ
อืม
อยู่กรุงเทพมาสิบกว่าปี จะมาด่ามาเรื่องกินอาหาร แสดงว่าคุณผู้ดีมาก
มีแต่พวกผู้ดีเนาะพี่เนาะ กลับมาเบิ่งนะ แต่ว่าคุณพี่คนสวยที่ไปกับเราเพิ่น บ่ได้เรื่องมาก
เพิ่นก็เป็นคนแบบแบบบ้านเฮานั่นล่ะ
อืม
อยู่จังหวัดอุบลแบบกินข้าวเหนียวตำบักหุ่ง
อืม
ใส่มือหยิบคือกัน
เออเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่สิอยากนัดเจอเรานะคันรู้สึกว่าตัวเองไฮโซเหรอบ่ต้องนัดเจอเด้อ ฉันทำตัวบ่ถูก เพราะว่าเป็นฉันเป็นคนพื้นๆบ้านๆอะนะ โอ้ผ่านผ่านหลายสถานีเติบเนาะเฮ้ยเนาะ
ผ่านเป็นจุดๆมันเหมือนกับป้ายรถเมล์
เองอั่นเองก็เดาว่าผ่านอันแค่ อ่าลำปลายมาศแล้วก็บุรีรัมย์แล้วก็ ลำชีแล้วก็สุรินทร์โลดซั้นดอก
มันมีหลายจุด
แต่แท้รถ ที่ผ่านมานี่ห้วยลาดแล้วก็
เป็นจุดๆ
กระสัง หนองเต็ง แล้วอิหยังอีกวะต่อไปนี่ เพื่อสิฮอดสุรินทร์ บ่ายสองกว่ากว่าพี่น้องจ้า ฝนก็ตกรินแยะแยะแซะแซะอยู่โอ้ย เออต่อไปน่ะลำชีเฮ้ย ต่อไปลำชีแล้วก็สุรินทร์ เหลืออีกสองสถานี เหลืออีกสองสถานีเราก็ถึงแล้วทุกคน
อ๋อแสดงว่าใกล้เพราะว่ามันฮอดประมาณบ่ายสองกว่า
เออ คุณพี่ม่วนค่ะกะลีคุณพี่ ม่วนค่ะกะลีแถมบ่เสียเงินหลายอีก
ได้บรรยากาศนะ
แถม แถมบ่เสียเงินค่าน้ำมันพี่มาส่งอีก ค่ารถแค่ คนละเก้าบาท
เก้าบาทขี่ข้ามจังหวัดได้เลย
<laughs> ขี่ข้ามจังหวัดเลย
คนก็บ่หลายเนาะ
ประทับใจ ประทับใจตรงที่แบบว่า
ได้บรรยากาศนะ
อากาศมันดีเออ อากาศเย็น
สองฝั่งทางก็จะเป็นทุ่งนาและป่า รอบเมือง นะมันจุดสูงมาก
อืม
อีกป้ายหนึ่งบอกแม่นบอก
เดี๋ยวมันมีป้ายฟังนั่นแหละ
ป้ายหนึ่งอีกป้ายหนึ่ง
ประทับใจพี่น้องประทับใจ
ลำซีอันเนี้ย
เออนั่นแล้วลำซี
แล้วก็ต่อไปมันบอกไป
สุรินทร์
ไปเลย ไม่นั่งรถแป๊บเดียวเนาะ
อืม โอ้แป๊บเดียวในไซแป๊บเดียวในไซชั่วโมงหนึ่งพู
ขยับแป๊บเดียว
มันน่ะ
ชั่วโมงแล้วเขานั่งแบบว่าเพลินๆนะเนาะ
เออมันเพลินเด้
มันเหมือนแป๊บเดียวเนาะ รถออกบ่ายโมง แต่สิบ่ายสองพอดี ลามสี่
ลำชี
เอออยู่ลำชี
อย่าลืมคาลงต้อง
อยู่ลำชี
กดประตูเองได้
เออป้าโทรบอกไอ้
หืม
ถ้าเราเขาเปิดเขาไม่ได้เปิดได้
น้ำแล้วเราติดต่อ อีกห้าอีกห้านาที
เอาหมดเลย
กดประตูเองมันมีปุ่มกดในประตูอะ
ถึง เออเออ
เออทั้งนี้ก็กดได้บ่
ไม่
นะ
ให้รับอยู่แล้วแต่คราวนี้ไอ้ป้าโทรบอกไอ้น้ำมันแล้วเราติดต่อไอ้น้ำอีกทีหนึ่ง ไปกับไอ้น้ำ ไอ้น้ำไปส่ง เออเออ ป้าบอกไอ้น้ำแล้วเมื่อกี้ป้าโทรบอกมันแล้วเออเออ
สุรินทร์สถานีต่อไป
ฝนก็ยังตกอยู่ได้ปล่อยๆข้างนอก
ข้างนอกฝนก็ยังตกอยู่ท่านผู้ชม รถด่วนขบวนสุดท้าย
อยากใครเป็นระดับที่
ประทับใจสุดๆเลยทุกคน
ถึงสุรินทร์แล้ว
จริงๆ ประทับใจมาก
ขอบคุณบุรีรัมย์แล้วก็ของฝากลูกชิ้นยืนกินลิซ่า
<laughs>
และ เค เอฟ ซี ของสุกี้
ลูกชิ้นยืนกินของลิซ่า และก็ เค เอฟ ซี จากโรบินสัน บุรีรัมย์ ขอบคุณพี่สาวสองคนทางบุรีรัมย์เด้อที่ต้อนรับแล้วก็พาน้อง ไปกินข้าวแล้วก็เลี้ยงข้าวในรอบนี้
เรามาส่งที่สถานี
รถไฟตอนนี้ถึงแล้ว
แสดงประตูนี้ตัวเปิด
นานประตูนั้นใส่บ่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตดีๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องลงไวๆ เพราะฉะนั้นแล้วลูกเดี๋ยวนี้ คนมาหาเข้ามาหรือยังเนาะ ท่านผู้ชม ถึงแล้ว โอ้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  ผู้โดยสารขึ้นหลายเดี๋ยวนี้
ไปใช้บัตรนี้นะ
จะไปสายกับลงรถ
สุรินทร์ บอสุรินทร์แล้วเข้าไปใช้ต่อ
อ้าวกระข่าวที่สเกตขนาด
เกต
คนที่มาหาเขาอยู่ไสน้อบัดนี้น้อ คนที่มารับอยู่ไหน
เอามาลงข้างนอกก็ได้
คนที่มารับอยู่ไส ปาโต
จังหวัดสุรินทร์ ผู้โดยสารหลายเนาะ
เขาเคยมานั่งเทื่อหนึ่งพี่น้องตั้งแต่
ก็เป็นเป็น
ตั้งแต่หลายปีที่แล้ว เขานั่งลงกรุงเทพ ในได้ตู้ที่หนึ่งตอนนั้นนะเฮ้ยอันนี้ตู้ที่สอง ตัวที่เขานั่งนะตู้ที่สาม โทรหาคนมารับก่อนเว้ยไม่สาย มีคนมารับแล้วฮะ มีคนมารับแล้วครับ
ติดต่อมาครับ ฝนตก ไปไหนครับ
มีคนมารับแล้วฮะ
โทรหาอยู่เขามามาฮอดใส่แล้ว ใช่เลยครับ
ไปฝั่งนั้นไปฝั่งนั้น
มานั่งรอ
เดี๋ยวโทรหาก่อน มาสรุปก่อน พี่น้องสรุปแล้วนะประทับใจ ประทับใจดิ เดี๋ยวโทรหาก่อน ปิดเน็ตแล้วเดี๋ยวนี้ โอเค พี่น้องลงโหลดเจสา ลงโหลดเจสาเก้าซ่อนก็ได้ว่ารถคันนี้
ครึ่งชั่วโมงอะไร เอามาลงรถไฟ
เวลาก็บ่ได้ถาเด้เวลาก็
มีแต่มันค่ำแล้วบัดนี้
อืม ถ้ารถเจสามาหาบอยู่พี่น้อง แล้วก็สิออกไปบ้านแม่น้องเทน ไปบ้านปู่ย่าแม่น้องเทน ห่างจากตัวเมืองนี่สิบสองกิโลพี่น้องเอ้ยสิบสอง สิบสามกิโล มาแล้วใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่ไหม แม่นอลีมึงดูผู้ยืนมาลูกพุ่นน่ะพูนเปิดตามมากมาใส่โอ้ยขี้เดียดเด้ <laughs> มึงดูผู้สิ่งเป็นสิ่ง ย่างขึ้นรถเฮ้ย ขึ้นรถเขาจอดนานมาได้ โอ้ลูกจะสิโตก ขอบคุณเจสา ที่มารับ ครับสวัสดีครับ มึงได้ลูกชายพุ่นน่ะ เข้าไป ถูกรถ
รถ
ถูกแล้ว นี่เราจำเบาะตรงนี้ได้ แต่รถคันนี้ชัวอะไรน่ะ
ว่าจะ ว่าจะไปหา
ฮะ อะไรควรตรวจตรวจออกมาน่ะ
แอร์ไงครับ
ฮะ
แอร์ไงครับ
แอร์ทำไมขนาดนี้
นึกว่าใครไม่ลด
โอ้ย สนิทแล้วนี่ยังยังยัง อืม
ต้องปิดแรงๆซ่องแอร์น่ากลัวมาก
ความรุนแรง อืมท่านผู้ชมดูสิ ควันมันตรวจตรวจออกเลย
ระบบแบบ
เมียบอกว่าไป
ไปหาปลาครับไปนาแล้วไปหาปลาด้วยครับ
ไปนา เอ่อ
ได้มาประมาณสองกิโลกว่าแล้วครับตอนนี้
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุกครับ น้ำท่วมนาครับ
อ๋อ โอเค พี่น้องครับสิกราฟเลยพี่น้องจ้า ประทับใจมากกับการนั่งรถไฟในรอบนี้ ทุกคน ก่อนจะถึงบ้านเข้าเซเว่นก่อนนะ โอเค
เซเว่นอีเลฟเว่น